กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว และก็อยู่ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนาชาแนลคือเก่าพี่น้อง มามื้อนี้ก็มากินข้าวยามแลงพี่น้อง ก็มีปลา มื้อนี้สาวแหล่อุปลาเนาะจ้ะ มีปลา ปลาเฮาเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง มา มา มากินข้าวยามแลง มาพร้อมข้าวเหนียวเฮาเนาะ มา มาพี่น้อง กินนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุปลาฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ยกโป้เลย ข้าวใหญ่ๆ อันข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บหลาย กินอุปลาแบบนี้กะคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อยู่บ้านสาวแหล่ ตอนสาวแหล่ยังน้อยๆ พ่อแม่อุปลาให้กิน ใส่ผักอีตู่นำพี่น้อง หอมๆ กินแล้วกะคิดฮอดเพิ่นเนาะ มา มาพี่น้อง มากินนำกัน มื้อนี้หิวข้าวแฮงหลายพี่น้อง อยากข้าวหลาย เลยบ่ได้เว้าอีหยังเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ คนอยู่ข้างห้องนะเนาะ เพิ่นคุยกัน อาจจะมีเสียงเข้ามาแหน่ พี่น้อง แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามให้สาวแหล่บ้านนาชาแนล สำหรับคลิปนี้สาวแหล่กะสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้า สบายดี